ต้องบอกว่าเดือดไฟลุกจริงๆเมื่อมาร์ค อภิสิทธิ์ปะทะกับเอก ธนาธร หนังสือพิมพ์ข่าวสดได้พาดหัวข่าวจากกรณีดังกล่าวว่าเดือด ธนาธรลั่นต่อหน้ามาร์คปมพร้อมจับมือพลังประชารัฐคนเฮลั่น ธนาธรปลูกฝังประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ไม่เอาประยุทธ์แต่ต้องไม่เอาพรรคพลังประชารัฐเปยมีบางพรรคไม่ปลื้มบิ๊กตู่แต่อยากร่วมพรรคที่ชูตัวเองนั่งนายก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้กล่าวบนเวทีดีเบต วันนี้ว่า ต้องบอกว่าไทยจะเดินหน้าไม่ได้เลยถ้าเราไม่พูดถึงความปองดอง แต่นักการเมืองกลับบอกให้หลงหลงลืมลืมไปเถอะ ทั้งนี้คนที่ไม่ให้เกิดความปองดองไม่ใช่ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจนั้น แต่เป็นที่เอาอำนาจจากเราไปมากกว่าจุดตัดจริงๆในการเลือกตั้งครั้งนี้คือการเท่าเทียมจริงๆ อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนและเป็นอำนาจที่มาชนกับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง กรณีที่ตนเสนอปองดองให้คนที่กระทำความผิดเก่าโดยกล่าวหาจากอำนาจดังกล่าววันนี้จุดยืนของพรรคเราพูดมาตลอดว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์และต้องไม่เอาพรรคพลังประชารัฐด้วยทั้งนี้ในการดีเบตดังกล่าวนายอภิสิทธิ์ได้กล่าวว่าจากกรณีนี้เพราะพรรคประชาธิปัตย์ต้องการเป็นแกนนำรัฐบาลหากตนได้จัดตั้งรัฐบาลจะชวนใครมาร่วมรัฐบาลตอนนี้มีสองพรรคที่ไม่มีปัญหา สามารถมาร่วมได้และแปลว่านโยบายต้องเป็นไปตามอุดมการณ์ของพรรคส่วนจะดึงพรรคพลังประชารัฐร่วมหรือไม่ คืออยู่กับเงื่อนไขถ้าสืบทอดอำนาจตนก็ปฏิเสธ
ชัดๆเลยนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแน่นอน ฟังช้าๆชัดๆอีกทีนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแน่นอน เพราะการสืบทอดอำนาจคือความขัดแย้งและขัดกับอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ ห้าปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจแย่บ้านเมืองเสียหายมามากพอแล้ว หมดเวลาเกรงใจแล้วครับ
ไม่ใช่แค่เอาคุณประยุทธ์หรือเปล่าพอธนาธรออกมาพูดว่าไม่เอาคุณประยุทธ์แล้วสังคมสนับสนุนเราทุกคนก็ออกมาพูดว่าไม่เอาคุณประยุทธ์ตาม ผมคิดว่าประเด็นใหญ่มากกว่านี้คือไม่ใช่แค่ไม่เอาคุณประยุทธ์แต่ต้องไม่เอาพลังประชารัฐด้วย ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่ามีพรรคบางพรรค ผมเชื่อว่ายังมีพรรคบางพรรคที่บอกว่าไม่เอาคุณประยุทธ์แต่อยากจะจับมือกับพลังประชารัฐเพื่อชูตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีขอบคุณครับ
ถ้าคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคพลังประชารัฐคือสมการที่สำคัญสุดท้ายจะดึงพลังประชารัฐไหมครับพร้อมไหมครับ
อยู่ที่เงื่อนไขที่ผมจะตั้งให้เขาและเขาจะรับหรือไม่ ถ้ามีการสืบทอดอำนาจในรูปแบบใดๆผมก็ปฏิเสธครับไม่ไม่มีการร่วมกัน
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผม ต้องบอกว่าเวลาที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ อะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัวนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยหลักการทั้งหมด
ยืนยันว่าที่พูดมาทั้งหมดที่อาจจะดูดุดันดูเคร่งขรึมนะครับไม่ได้เกลียดใครทั้งสิ้น
Nothing personal.
ครับผมนะฮะมองหน้าคุณอภิสิทธิ์นิดนึงฮะ ครับผม
จากกรณีดังกล่าว ชาวเน็ต ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมายหลังจากชมคลิปดังกล่าว เป็นต้นว่า มาร์คจ๋อยจืดสนิท หลักการธนาธรชัดไม่มีแอบแฝง อีกความคิดเห็นหนึ่ง พ่อของฟ้าวันนี้โหดเกินเอาซะจดหมายรักของคนแถวนั้นกลายเป็นปุ๋ยไปเลย ความเห็นต่อไปนะครับขึ้นขบวนนี้ช้าไปมาร์คเอ๋ยอภิสิทธิ์แค่พูดหาเสียงที่จริงแกคิดนานมากแล้วที่จะพูดคำนี้เลือกตั้งเสร็จก็พูดอีกอย่างไม่อยู่กับร่องกับรอยมานานแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ตอบพี่มาร์คซะหน้าหงายเลยคุณธนาธรนักการเมืองสายเลือดใหม่ชัดเจน เอาเอาผมเลือกคุณครับพรรคของประชาธิปไตยยังไงก็เลือก อีกความคิดเห็นหนึ่งเออประกาศให้มันชัดเลย ถ้าจะให้ชัดกว่านี้ต้องประกาศว่าไม่จับมือพรรคพลังประชารัฐ ธนาธรพูดถูก อีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับ ความคิดเป็นพระเอกจริงๆคุณธนาธรคุณชัดเจนมากขอบคุณมากค่ะ